ขอกินก่อนนะ
อย่าอันนี้แบบใหม่พี่ยังไม่เคยกินเลย
ขอลองชิมก่อน
พี่พี่ยังไม่ได้เคยกินเลย
พี่เบสโตแล้วต้องให้
มันเป็นแบบใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูกินก่อนพี่เบสมานี่
เด็กๆ เด็กๆ หยุดก่อน เด็กๆ แย่งไอติมกันทำไมพ่อแบงค์มีวิธีที่จะดูว่าใครจะได้กินก่อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมมินเนี่ยนกันไหม
เล่น
ด้วย
เย่มินเนี่ยนรัน อืม ไอติมมินเนี่ยนไปกินคนเดียวดีกว่า แบบใหม่ด้วย เป็นรสช็อกโกแลต ปกติมันจะมีสีฟ้าอยู่ข้างล่าง แต่อันเนี้ยเป็นเป็นสีน้ำตาลไปกินดีกว่า แบบใหม่ด้วยจึงเฮ้ครั้งนี้เป็นรสช็อกโกแลตไม่ไม่ใช่สีนี้
หนูกินก่อน
ไม่ใช่สี พี่กินก่อน
หนูกินก่อน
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 อันนี้แบบใหม่ด้วย
หนูกินก่อนนะ
อย่า อันนี้แบบใหม่พี่ยังไม่เคยกินเลย
ขอลองชิมก่อน
พี่พี่ยังไม่เคยกินเลย อันนี้มันคือแบบใหม่
พี่เบสต้องให้หนู
พี่ยังไม่ได้กิน พี่
ต้องให้หนูกิน
ยังไม่ได้เคยกิน พี่ยังไม่ได้เคยกินเลย
พี่เบสโตแล้วต้องให้หนู
มันเป็นแบบใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆ
กินก่อน
เด็กๆ หยุดก่อน เด็กๆ แย่งไอติมกันทำไม ใครเป็นคนซื้อมา
ผม
พี่เบสซื้อมาเหรอ น้องไบร์ทหนูอยากกินไอติมที่พี่เบสซื้อมาเหรอ
ใช่พี่เบสเป็นคนโตแล้วพี่เบสต้องเสียสละให้หนูกินก่อน
อ๋อพ่อแบงค์นึกออกแล้วพ่อแบงค์มีวิธีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อแบงค์นึกออกแล้วพ่อแบงค์มีวิธีที่จะดูว่าใครจะได้กินก่อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมมินเนี่ยนกันไหม
เล่น
ด้วย
เย่มินเนี่ยนรัน
ไปไปเราไป Minion Run กันดีกว่า มาเอาไอติมมาเก็บก่อนครับ มาไอติมเดี๋ยวพ่อแบงค์เอาไอติมไปแช่ตู้เย็น ไว้เป็นของขวัญนะอ่ะให้เลียคนละที อื้อหืออื้อหือพี่เบสครับพี่เบสใครได้คะแนนเยอะกว่ากัน คนนั้นได้กินไอติมคนที่หนึ่งเย้
ไปแล้ว
พี่เบสพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปไปไปโอ้โห
ผม
ว้าว
ผมอยู่ในตัวพังตัวนะฮะ
โอ้อยู่ในด่านพังตัวเหรอครับ
ต่อครับตัวละครพังตัว อันนี้คือด่านฐานลับของลูนะฮะ
นี่ ว้าวฐานลับของลู
ลู ลูลู
พี่เบสเก็บกล้วยให้หมดเลยนะ
พี่เบสสู้สู้
พี่เบสได้กี่คะแนนแล้วเนี่ยหกสิบหกคะแนน อุ้ยเจ็ดสิบคะแนนแล้ว
พี่เบสสู้สู้พี่เบสพี่เบสสู้ตายขี่ควายชนตู้
เฮ้ยขี่ควายชนตู้เลยเหรอ
ชิวเฉียด
อุ้ยฉิวเฉียดเลยอ่ะ อุ้ยมุดมุด
หนู อยากจะ ไปสีแล้ว
โอ้โหพี่เบสเล่นเก่งอะโอ้โห
ไปที่ด่านดวงจันทร์
ว้าว พี่เบสไปที่ด่านดวงจันทร์แล้วว่ะ
เล่นยังไงอะ
โอ้พี่เบสเล่นด่านนี้ไม่เป็นโอ้ต้องโยกด้วยเหรอโอ้ต้องโยกจอต้องโยกจอ โอ้กลับมาด่านรูเหมือนเดิม
อืมเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เบสพี่เบสต้องโยกแล้ว
อะไร
โอ้ยเอียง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 เฮ้ยพี่เบสพี่เบสอุ้ยมันวิ่งเร็วแล้วว่ะโอ้โหเสียวเสียว
ดูด
โอ้โห
ดูดกล้วย
ดูดกล้วยฮะโอ้ยหลบหลบหลบซ้ายหลบขวา ไปทางไหนไม่ได้
เฮ้ย โอ้อะไรกลายเป็น
เฮ้ยตายเปล่าไม่ตายอะ
ไม่ตายกลายเป็นไอ้นี่แล้วชนได้
โหพี่เบสกลายเป็น
ซอมบี้ ซอมบี้มินเนี่ยนครับ
อ๋อ มินเนี่ยนซอมบี้เหรอโอ้โห ถึงทางโค้งอีกแล้ว
เออ
พี่เบสเข้าโค้งแล้วครับโหเอียงซ้ายเอียงขวา โอ้โห พี่เบสเข้าโค้งอึบอึบโอ้โหโหพี่เบสสี่ร้อยคะแนนแล้วอะเฮ้ย
กลายเป็นซอมบี้อีกแล้ว
เฮ้ยเป็นเป็นซอมบี้อีกแล้ว โอ้โห ชนทุกอย่างเลยอะ
ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า
อืมโหชนน้ำแข็งโอ้ย
รังมันคือรังสีน้ำแข็งครับผม
โอ้
มันถึงก็เลยชนได้
เหรอ
พอมันแข็งแล้วมันก็เลยชนได้
พี่เบสครับ แล้วถ้าเราชนอันนี้อะ เนี่ย ชนอันนี้อะ
ถ้าเราชนพวกนี้เราจะตาย
เอ้ยเอ้ยเบสเฮ้ย
มาดูกันนะครับว่าผมเล่นได้กี่
ว้าว
อ้าวพี่เบนไม่ได้กิน
พี่เบส
อ้าว หนึ่ง
พี่เบสตายแล้วได้กี่คะแนนครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
แป๊บนึง
ตอนนี้รอโหลดก่อนหุยหุยหุย
โอ้ โห
พี่เบสได้ห้าร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
โอ้
โอ้
โห
โห
อย่างเยอะ
อย่างเยอะไบร์ทสู้ไหมครับ
สูงมาก
โอ้ไบร์ทสู้นะ มาโอ้น้องไบร์ทเลือกตัวก่อนนะไบร์ทเอาตัวอะไรลูก
นี่ป่านนี้จะยากมากเพราะว่าใบไม่ชอบ
โอ้ ไบร์ทเอาตัวใส่หมวกเหรอ
ดาว ใช่ ใบ
ดูซิว่าไบร์ทได้กี่คะแนน
ใบเอาตัวใส่หมวกลัง
ห้าร้อยเก้าสิบห้าคะแนน ไบร์ทจะทำคะแนนได้ชนะพี่เบสหรือเปล่า
หนูชอบชมมินเนี่ยนอะ
เหรอ
เมื่อกี้มีอะไรตกลงมา
ไบร์ทห้าสิบคะแนนแล้ว โอ้โหน้องไบร์ทอะ ถึงจะตัวเล็กนะ ถึงจะเป็นน้องนะไบร์ทก็เล่นเก่งนะเนี่ย ไบร์ทมีเครื่องดูดกล้วยด้วย
อ้าวคนหมูกล้วยหายไปแล้ว
อุ้ยไบร์ทขึ้นสะพาน
โอ้ยเรียมกระโดดลืม
โอ้ไบร์ทเก็บกล้วยเยอะมากๆ ไบร์ทมุดไบร์ทมุด มุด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 อุ้ยเกือบโดนรังแสงเลเซอร์แล้วไหมล่ะ
ใช่เลเซอร์อะ
อุ้ย เก็บอะไรมาเนี่ยโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าโค้งเข้าโค้งอีกแล้ว โอ้โหเอียงโค้งเอียงโค้ง โอ้โหเอียงโค้งอีกแล้ว โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วหนึ่งร้อยแล้วหนึ่งร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าน้องไบร์ทจะได้กินไอติมหรือเปล่า ไอติมมินเนี่ยนรออยู่นะไบร์ทต้องตั้งใจเล่นนะลูก พี่เบสพี่เบสน้องไบร์ทได้สองร้อยห้าสิบแล้วนะเฮ้ยจะทำลายสถิติพี่เบสได้หรือเปล่า โอ้น้องไบร์ทได้ จะสามร้อยแล้วอะน้องไบร์ทเล่นเก่งเหมือนกันนะน้องไบร์ทสู้กับพี่เบสนะครับ ตอนนี้
ใช่ ไว้สู้กับพี่เบส
อ่ามา ไบร์ทอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงใกล้จะชนะพี่เบสแล้วไบร์ทอดทนไว้นะไบร์ทตั้งใจไว้ ขอให้ผ่านด่านเฮ้ยไบร์ทอุ้ยพ่อแบงค์นึกว่าล่วงไปแล้วว่าตรงเนี้ย
โยโย่โยโยโย่
เร็วเร็วเร็วหุยได้ speed ด้วยอ่ะโอ้โหห้าร้อยพี่เบสไปได้ห้าร้อยแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะถึงห้าร้อยเก้าสิบแล้ว
ใจหมดเลยทำกันบ้าง
ห้าร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยแปดสิบห้าร้อยเก้าสิบหกร้อยได้หกร้อยหุ้ยหกร้อยแล้ว
อันนี้ซ้อมๆได้ไหมอ่ะ
เกือบเจ็ดร้อยแล้ว อะไรนะครับพี่เบส
อันนี้ซ้อมๆนะครับ
ว้า
สู้น้องไม่ได้ก็
เล่นเล่น
สู้น้องไม่ได้อะแล้วมาพูดว่าซ้อมๆอ่ะ
ละเล่นละเล่น
เออเจ็ดร้อยแล้วอึ๊บไปแล้ว โอ้โหน้องไบร์ทจะเป็นพันคะแนนแล้วนะจะโอ้โหน้องไบร์ททำไมเก่งจังอ่ะ
จิ๋วเฉียด
ฉิวเฉียดอีกแล้วฉิวเฉียดอีกแล้วมุดมุดโอ้โหเอาแล้วเข้าโค้งอีกแล้ว เข้าโค้งเข้าโค้งโอ้โหพ่อเบงว่า น้องไบร์ทอาจจะทำลายสถิติ ระวังตกรูนะ ทางโค้งมันมีรูไบร์ทไบร์ทตกรู
กินนะมาดูกันว่าไปได้คะแนนเยอะ
ไม่ ใช่ เดี๋ยวดูว่าน้องไบร์ทได้กี่คะแนน
มาก ให้เยอะที่สุดอะ
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ให้เยอะสุดอะ
ไบร์ทคอยดูนะ พี่เบสอ่ะ ได้ห้าร้อยเก้าสิบคะแนน
ดูของใบสิว่าของใบจะได้ยังไง
ใช่ อ่ะไบร์ทดูซิดูซิอุ้ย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 
แปดร้อยเท่าไหร่
แปดร้อยสี่คะแนน เย้ ชนะชนะชนะ เย้ เดี๋ยวป้าแบงค์ไปเอาไอติมมาให้เป็นของรางวัลนะ แต่พี่เบสเป็นผู้แพ้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราแข่งขันกันก็ต้องรู้แพ้รู้ชนะ
เบสเป็นคนกินคนสุดท้าย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไบร์ทแบ่งให้พี่เบสกินด้วยนะ นี่มาแล้ว Icecrame ไอติมมินเนี่ยน ว้าวหนูชอบไหมลูก อ่ะเอาไปกินเลยลูก
เพื่อนๆครับผมมีผม
อย่าลืมแบ่งพี่เบสด้วยนะอ๋อพี่เบสเป็นคนส่งให้น้องนะครับ
แกะตรงไหนอะ โอ้โห
เฮ้ย มันเป็นรูปมินเนี่ยนเลยอะไบร์ท
คนแพ้แอบกินเลยเฮ้ยตายเฉย
แพ้แอบกินในถุง